เออนี่ แอร์ นี่แกจะแต่งงานกับคนตาบอดจริงเหรอวะ ฐานะบ้านแกก็ดีอะจริงๆผู้ชายแบบไหนอะแกก็หาได้หมดปะวะ โอ้ย ดูดูดิเนี่ยไอ้แหวนเนี้ยแหละเขาตั้งใจจะผูกมัดแกเอาไว้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้คนตาบอดอะคงไม่มีใครเอาหรอก
ก๊อฟ
แอร์ แอร์ ก็ขอโทษนะคือก็ไม่คุ้นทางแถวนี้ก็เลยมาถึงช้า
ไม่เป็นไร อ๋องั้นเดี๋ยวไปนั่งก่อนเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกนายดูดิคนตาบอดว่ะ แฟนโคตรสวยเลย
โคตรร้ายอะครับไอ้บอดครับ
โอ้ยบอดครับแฟนนายแม่งแจ่มว่ะ
โชคดี
อ่า แต่นายแม่งเป็นภาระแฟนว่ะ
เออว่ะโคตรภาระเลยให้ผู้หญิงดูแล
อ่า
ใช้ไม่ได้ มีแต่ภาระพลแม่งภาระเมีย
เออเวลานายฝันนายเห็นภาพอะไรวะ เดดีบอด
แอร์ รอเขาด้วยสิแอร์แอร์
ก๊อฟ ก๊อฟเดินเร็วกว่านี้หน่อยไม่ได้หรอนี่แอร์รีบนะจะไม่ทันอยู่แล้วเนี่ย
แอร์จะรีบทำไมอ่ะนี่เพิ่งกี่โมงเอง แอร์แอร์รอเขาก่อนสิแอร์โมโหหิวหรอ
ก๊อฟ ก๊อฟเป็นอะไรเปล่า
อ๋อ อ๋อ แอร์ ก็ขอโทษนะ คือก็มองไม่เห็นนะก็เลยทำจานตกแตก แอร์โกรธก็เลยนะ เออแอร์ก็มีข่าวดีจะบอกด้วย หมอบอกว่าถ้าสามารถหากระจกตาที่เข้ากับก๊อฟได้อะก็สามารถผ่าตัดตาได้ทันทีเลยนะ
อ๋อ อืม
คุณวิชยพงศ์ครับ ได้เวลาผ่าตัดแล้วนะครับ
ครับ คุณหมอครับ ผมขอเวลาแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ครับ
ไอ้มอส
ฮะ
มึงโทรหาแอร์กูหน่อยดิ
เออ นี่มึง
ฮัลโหลแอร์แอร์อยู่ไหนอะ
เราเลิกกันเถอะ ฉันเสียเวลากับคุณมามากพอแล้ว แล้วการผ่าตัดอ่ะก็ไม่รู้ว่าจะผ่านไปได้ด้วยดีไหมอะฉันไม่อยากเสี่ยงกับคุณอีกต่อไปแล้ว ฉันกำลังจะไปต่างประเทศ คุณก็ไม่ต้องติดต่อมาแล้วนะ
แอร์แอร์
เฮ้ย ก๊อฟมึงเป็นไรเนี่ย
แอร์เขาไม่รอกูแล้วอ่ะ
ก๊อฟเอกสาร ปีเนี้ยผลประกอบการบริษัทเราอะเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเว้ย
นี่ถ้าไม่ได้มึงเนี่ยไม่ได้ขนาดนี้หรอกนะเนี่ย
เออนี่ รู้ยัง แอร์แฟนเก่ามึงอะกลับมาแล้วนะเว้ย กูไม่เข้าใจเลยว่ะ ตอนที่มึงต้องการเขามากที่สุดเนี่ย เขากลับทิ้งมึงไปอะแค่นี้ก็รู้แล้วปะวะว่านิสัยแย่ขนาดไหน ผู้หญิงอะไรก็ไม่รู้ ถ้าตอนนี้มาเห็นมึงแบบนี้นะเว้ย บอกเลย เสียดายมึงแน่นอน อย่าบอกนะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล ฉันเอง ฉันกลับมาแล้วนะ สะดวกมาเจอกันสักครั้งได้ไหม ฉันจะรอนะ มาแล้วเหรอ
คุณกลับมาทำอะไรอีกอะ
สั่งอาหารกันก่อนเถอะ เอ่อ น้องคะ สั่งอาหารหน่อยค่ะ ขอต้มยำไม่เผ็ดมากนะคะ แล้วก็แกงมัสมั่นใส่เนื้อเยอะๆ แล้วก็ขอแกงเขียวหวานไม่หวานมากค่ะ
ทำไมสั่งแต่เมนูที่ผมชอบอะ หรือว่าคุณยังจำได้ว่าผมชอบทานอะไร
เออ สามีฉันชอบทานอะ คือ ฉันแต่งงานแล้ว
แล้วคุณมาบอกผมทำไม หรือคุณอยากให้ผมแสดงความยินดีให้กับคุณ
ฉันเอามาคืนให้คุณเนี่ย คือ ฉันคิดว่า อนาคตต่อจากนี้ไปเราคงไม่ได้มาเจอกันอีก ของมันก็ควรที่จะกลับไปหาเจ้าของของมัน
ผมไม่อยากทานแล้ว ขอตัวก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวก่อนสิ ไม่เป็นไร เดี๋ยว ฉันไปเอง
เดี๋ยว ผมหวังว่าต่อจากนี้ไปเนี่ย เราคงไม่ต้องกลับมาพบกันอีกนะ
อืม
เอ่อคุณคะ นี่เป็นของรางวัลสำหรับลูกค้าที่เข้าร้านครบหนึ่งร้อยครั้งค่ะ
น่าจะผิดตัวแล้วล่ะครับพอดีผมเพิ่งเคยมาร้านนี้เป็นครั้งแรกครับ
เอ่อถึงคุณจะมาครั้งแรกแต่ว่าคุณผู้หญิงคนนั้นเขามาเป็นปีแล้วนะคะ
ฮะ
เขาจะมาที่ร้านทุกวันแล้วนั่งที่โต๊ะเดิมทุกวัน แล้วพยายามทำให้ชินกับทุกอย่างในร้านเรา แล้วเขาจะยื่นแหวนไปข้างหน้าทุกครั้ง ทำท่านั้นทุกวันแล้วพูดคนเดียว
น้องคะ ขอต้มยำไม่เผ็ด แกงมัสมั่นใส่เนื้อเยอะๆ แล้วก็แกงเขียวหวานไม่ค่อยหวานมากนะคะ ฉันเอาแหวนมาคืนให้คุณ เพราะฉันคิดว่า อนาคตต่อจากนี้ไป เราคงไม่ได้เจอกันอีกแล้วอะ น้องคะ เอาต้มยำกุ้งไม่เผ็ดมากนะคะ แล้วก็แกงมัสมั่นใส่เนื้อเยอะๆ แล้วก็ขอแกงเขียวหวานหวานน้อยด้วยค่ะ ฉันเอาแหวนมาคืนให้คุณ ฉันคิดว่าอนาคตต่อจากนี้ไป เราคงไม่ได้เจอกันอีกแล้วอะ ของนี่มันก็ควรที่จะกลับไปหาเจ้าของของมัน
เอ่อ เหมือนเขากำลังซ้อมบทละครอะไรสักอย่างเลยค่ะ
แอร์ แอร์
คุณหมอคะ คือฉันต้องการบริจาคกระจกตาให้กับคุณวิชยพงษ์อะค่ะ
แอร์แอร์อยู่นี่ไหมอะ
แต่ถ้าคุณทำอย่างนั้นเนี่ย คุณจะสูญเสียการมองเห็นไปตลอดกาลนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันคิดดีแล้ว
แอร์
ก๊อฟ
แอร์อย่าบอกนะว่า แอร์เป็นคนบริจาคกระจกตาให้กับก๊อฟเหรอ
ก๊อฟรู้อะไรไหม ว่าการที่เราต้องทนเห็นคนที่เรารักไม่มีความสุขเนี่ย มันทรมานมากนะ แอร์ทนไม่ไหวหรอก เมื่อก่อนตอนที่เราคบกันน่ะ ก๊อฟจำได้ไหมว่าแอร์เคยสัญญาอะไรไว้กับก๊อฟ แอร์สัญญาไว้ว่า แอร์จะทำให้ก๊อฟมีความสุขที่สุดในระหว่างที่คบกับแอร์ และแอร์จะทำให้ชีวิตก๊อฟดีขึ้นไง
แต่มันต้องไม่ใช่แบบนี้อะแอร์ มันต้องไม่ใช่แบบนี้
มันต้องไม่ใช่แบบนี้แอร์
ต่อจากนี้ไป ก็จะเป็นคนดูแลแอร์เองนะ